พระพิฆเนศ วัดสมานรัตนาราม วันที่ 5 กรกฎาคม 58 พาแม่มา แม่น้ำบางปะกงแห้ง ช่วงเย็น หินวนหนูหูตาทิพย์ วัดสมานรัตนาราม 5 กรก